เสาร์ที่ ยี่สิบแปด
ขาวคือดาวสาวา
ห้าโมงครึ่งโรงแรมมณเฑียรสุรวงศ์
เป็นสิ่งสำคัญของเส้นคาเรียน
มาทั้งรถไฟฟ้ามาทั้งรถใต้ดินมาทั้งรถส่วนตัวมารถแท็กซี่มารถแกร็บเดินมา
เป็นการใจ
วิ่งมา
ธงชัยวิเชียร ให้เรานักเรียนหวังทำความดี
สวัสดีครับเพื่อนๆเอส
ครับสวัสดีครับ
จีสี่แปด
ครับสวัสดีครับ
ผมกับคุณนราทิพย์ มาด้วยกันนะครับจากแม่สอดนะครับมางานนี้เพื่อมาเตรียมพร้อมที่จะไปชวนเพื่อนๆไปเที่ยวงานโรงเรียนของเรา แต่จริงๆแล้วการเลี้ยงรุ่นนะครับคุณ
ภาษาอังกฤษ
นราทิพย์เป็นไงบ้างครับสนใจไหมครับที่จะมางานนี้
รียูเนียน
แน่
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเนี่ยกี่ปีแล้ว สี่สิบกว่าปีที่ห้าสิบกว่าปีแล้วที่มาอยู่ตรงนี้นานมาก
นานจะ
นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาวันที่
ครับ ยี่สิบแปด
เสาร์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้สถานที่
โรงแรมมณเฑียร
โรงเรียนมณเฑียรมีสองที่นะครับอย่าไปมณเฑียรริเวอร์ไซด์นะมณเฑียรสุรวงศ์มณเฑียรสุรวงศ์เท่านั้น นะครับไม่ได้ไปริมแม่น้ำนะครับหลายคนสงสัยไปริมแม่น้ำนี่ไปมณเฑียรสุรวงศ์เวลา ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง
นะทุกคนเจอกันนะครับกิจกรรมในงานเนี่ยมีเยอะมากเลยครับเขาบอกว่าเริ่มแต่ห้าโมงครึ่งนี่ก็ลงทะเบียนแล้วก็จะมีเพลงสำคัญตรงเพลงเนี่ยครับคนที่เล่นเนี่ยวันนี้เราไม่ได้เชิญนักดนตรีอาชีพแต่เรานักทุกคนจะเป็นเพื่อนเซน เอส จี สี่แปด ทุกคนที่มาเล่นมาจากห้องต่างๆมารวมกัน นะครับมาเล่นเพลงเปิดงานก่อนแล้วต่อมานี่ซ้อมนานมาก ทราบไหมครับเขาซ้อมที่ไหนครับ
คลองหก
ของหกปทุมธานี
ธานี
ที่บริษัท ที่ผลิตยากำกิกเพียงคืออารามเวชเภสัชนะครับจากนั้นแล้วฟังเพลงแล้วเราก็เริ่มมา เริ่มงานก็มีอันนี้ก็จะมีมุทิตาจิตครู
อ๋อครับ
นะครับเราเด็กเซนเราเนี่ยเรารู้ว่าทุกวันนี้ที่เราได้ดิบได้ดีมาก็เพราะ ครูที่เซ็นทะเบียนครูเป็นคนปั้นของเราขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยเชิญคุณครูซึ่งครูตอนนี้ที่เคยสอนเรา
โอ้ที่
พวกเราก็ประมาณหกสิบแล้วนะครับคุณนราธิปถูกไหมครับ
ครับพอดีเลยครับ
แล้วครูเราครูเราจะเหลืออายุกันเท่าไหร่ครับ นอกจากสนุกสนานแล้วเราก็อยากบอกเพื่อนตรงๆว่าเราอยากจะหาทุน
อ๋อ ครับ
คุณนราธิปรู้ไหมเราจะหาทุนไปทำไมครับแก่ป่านนี้จะเอาทุนไปทำไม ทราบไหมครับ
<laughs> อ๋ออันนี้ไม่ทราบครับ
ไม่ได้หาทุนมาจัดรื่นเริงไม่ใช่อะไรครับแต่หาทุนมาช่วยเหลือสังคมสำคัญที่สุดคือช่วยเหลือเพื่อน
อ๋อ
เพื่อนเซนทุกคนก็อาจจะบางคนก็แข็งแรงบางคนก็ไม่แข็งแรงทั้งทางด้านการเงินและร่างกายเพราะฉะนั้นเพื่อนมีหน้าที่ช่วยเพื่อน
อ๋อ
นะครับเราบอกว่าทำไมเราต้องช่วยเพื่อน นะ อยากจะแล้วเขาถามเป็นภาษาอังกฤษว่า what friends are for ก็มีเพื่อนไว้ทำไมอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนก็มีไว้ช่วยเพื่อน
ดีครับ
ผมมีความเชื่อนะครับว่าเราก็มีเพื่อนหลายรุ่น สำหรับผมเองแล้วเนี่ย เพื่อนก็จะมีเพื่อนเซนกระเบียน ใช่ไหมแล้วมีเพื่อนอะไรครับเพื่อนมหาลัย เพื่อนที่ทำงานอีกครับแต่ถามว่าในสามอันเนี้ยเพื่อนโรงเรียนเพื่อนนักเรียนเพื่อนนักศึกษาและเพื่อนทำงานที่ทำงานอันไหนที่คุณว่าเรา คิดถึงเพื่อนมากที่สุดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตอบครับทานชากันก่อนครับ
โอ้โห
โอ้
ทานชาก่อนครับ
โหมีเบรก
มีบริการอย่างดีนะครับจากอาจารย์กรโอ้โห
โอ้เพื่อนเซ
สุดยอด
เพื่อนผู้
อ่าเห็นไหมนี่ครับเขาบอกว่า what friends are for อย่างน้อยก็เสิร์ฟกาแฟเรากินครับเสิร์ฟน้ำชาเรากินครับ
อ่าคำตอบครับว่าไง
สำหรับผมแล้ว นึกถึงเพื่อนสิ่งแรกที่ผมนึกถึงเพื่อนเซน
เพื่อนโรงเรียน
เพื่อนโรงเรียนเพราะว่าเพื่อนนักเรียนเนี่ยมันมีความสุขมันไม่มีว่าใคร รวยกว่ากันไม่มีนู่นนี่นั่นทุกคนก็เท่ากันหมดและเฮฮาหนุกหนานทุกคนก็มีความทรงจำที่
จนกว่ากัน อืม ไม่มี <coughs> ไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ใช่ไม่มีผลประโยชน์ไม่มีอะไรทุกคนก็ฮาฮากันทั้งนั้นเน้นทางฮาฮาใช่ไหมครับ
มีแต่ใจล้วน
นั่นแล้วฉะนั้นจากเราเราได้คุยกันแล้วเราได้ฟังเพลงเพื่อนเล่นด้วยเราได้งานเนี้ยเขามีการที่บอกว่าเราทำไมต้องหาทุนเพราะเราจะต้องไปช่วยเพื่อน
ๆอืม
เงินไม่ได้หาไว้ทำไมครับจะเก็บไว้ทำไมเพื่อนแต่ว่าเอาไว้สำหรับช่วยเพื่อน ใช่ไหมครับซึ่งการช่วยกันเนี่ยก็อยู่ที่กำลังของแต่ละคนถูกไหมฮะ
ดีครับ
บางคนก็มีกำลังมากก็ช่วยมากบางคนกำลังน้อยก็ช่วยน้อยแต่ทั้งหมดอะถึงไม่มีอะไรก็มีกำลังใจให้เพื่อนสิ่งดีงามให้กำลังใจซึ่งกันและกันและสำคัญที่สุดเนี่ยในการเนี้ยอย่าหาว่าเกิดมาจัดงานเพื่อมาไถอะไรมีประมูลมีนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วเราจะช่วยเหลือเพื่อน
ต้อง
ช่วยเหลือครูช่วยเหลือสังคมนะครับก็มีการไปทำบุญทำอะไรนะแก่แล้วรุ่นเราก็คงเลิกไปสถานเริงรมย์แล้วครับคุณนราธิป สิ่งที่เราจะนัดกันไปจะไปไหนกันครับ
ไปวัด
ไปวัด ไปวัดนะครับไม่ไปดูแม่ชีนะครับไปทำบุญทำบุญทำกุศลที่ผ่านมาเนี่ยกฐินนี่มีถึงสี่วงห้าวงเลยนะครับเราก็ร่วมบุญร่วมกุศลเป็นสะพานบุญช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นสุดท้ายเนี่ยเราก็จะสู้สำคัญที่สุดก็คือเราได้กลับไประลึกถึง อดีตที่สนุกสนานที่สุดผมว่าเรียนที่ไหนไม่มันเท่าเรียนที่เซนต์คาเบรียลแล้วครับ เด็ดขาดเพราะตอนนั้นเราชายล้วน ชายล้วนนะครับเพราะฉะนั้นความ ความอะไรฮะความเป็นความเป็นชายล้วนนี่มันก็สนุกสนานอีก แบบมันมากนะครับพูดสามารถพูดคำทะลึ่งตึงตังวงเล็บอาจจะลามกจกกระเปดนิดหน่อยในหมู่เพื่อนก็พูดได้เลยไม่ต้องเก่งไม่มีเพื่อนผู้หญิงเราจะต้องพูดนะนั่นนั้นได้ครับเต็มที่เลยครับมึงกูอะไรก็ว่าเข้าไปนะครับนั้นทุกอย่างก็กลับไปเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุด เราหกสิบแล้วคุณนราธิป
ครับผม
เหลือกันไม่เท่าไหร่แล้วบางคนก็จากไปแล้วผมเลยบอกว่า เราน่ามาเจอกันมาคุยกันมานึกถึงบรรยากาศเก่าๆใครที่ไปเนี่ยจะมีเสื้อรุ่น นะครับเป็นเสื้อเสื้อรุ่นปีนี้สวยงามมากและปีนี้เนี่ยเขามีพิเศษกว่านั้นก็คือแจกเสื้อหนึ่งตัวแต่สามารถซื้อเพิ่มได้ มีเสื้อ คอกลมยังไม่พอยังมีเสื้อแจ็คเก็ตอีกนะครับซึ่งต้องจองล่วงหน้ารีบบอกเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นมาแล้วงานนี้เนี่ยแล้วถามว่ามีเก็บบัตรหรือเปล่าคุณอาทิตย์เขาเก็บบัตรเข้าไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเพื่อนเซ็นไม่มีการเก็บบัตรนะครับทุกคนมาท่านมีน้อยให้น้อยมีมากให้มาก
ครับผม
ไม่มีมีเป็นศูนย์บาทก็ให้ศูนย์บาท ไม่ต้องจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องขอให้เพื่อนๆมาเรื่อง ผมว่าเรื่องนี้มันจิ๊บจอยนะครับที่จะมาเอาเงินเพื่อนนู่นนี่นั่นแต่ทุกคนคาดหวังทั้งหมดคนจัดงานคาดหวังที่สุดก็คือ เพื่อนมาเพื่อนมาและเพื่อนมา
โอ้โห
แค่นั้นเองเราไม่ต้องการอะไรนะครับ
สมบูรณ์แบบเลยครับ
ได้แหละครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ
อืม
เสาร์ที่ยี่สิบแปด ห้าโมงครึ่งโรงแรมมณเฑียรสุรวงศ์ เจอกันนะครับสวัสดีครับ
น้ำเงินและขาวคือดาวสาวา
ครับเจอกันครับ
เป็นสีสำคัญของเส้นขาเรียน เป็นตราดวงใจธงชัยวิเชียร ให้เรานักเรียนหวังทำความดี น้ำเงินและขาวคือดาวสาวา เราจะรักกันตลอดชีวิต จะอยู่ที่ไหนภูมิใจชูสี รักสามัคคีบ่มีกลับลา เรานักเรียนไทยมีใจไพศาลเริงชื่นบานประกอบความเพียร รวมสามัคคีเถิดสีโรงเรียนคือเส้นทางเปลี่ยนให้คงยืนยาว